ต้อนรับพระอาทิตย์ขึ้นค่ะทุกคน สวยมาก อยากให้มาเห็นนะ สวยจริงๆ นะ ฮีลใจมาก เหมือนทะเลเลยอะ แม่น้ำโขงอะ ก็มานั่งจิบกาแฟริมฝั่งโขงอีกนะคะ มาจ๋นจะเป๋นบาริสต้าแล้วค่ะ ชงกาแฟดำได้คนเดียวแล้วเจ้า เราจะจิบทุกวันจนกว่าเจ้าของร้านเขาจะไล่เรานะคะ วันนี้ตื่นตี 5 เกิ่ง ไปกาด ม่วนดี